VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
เยาวชนจิตอาสา สร้างบ้านป่าฟื้นฟูทรัพยากร
ก้อน
เฮ้ วันนี้โรงเรียนบ้านคลองมะขามนะครับ ก็มาสร้างบ้านป่าฟื้นฟูทรัพยากรนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะไปปล่อยสังปลากันที่ทะเลปลายนอกนะครับ เพื่อเป็นการ
ตรงหน้าบริเวณ ป่าชายเลนหมู่หนึ่งเราที่เรานักเรียน คลองมะขามได้ร่วมกันปลูกไว้เพื่อให้เป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์น้ำประเภทพวกหอยปูนะครับ เสริมระบบนิเวศเราเรียกว่าทำประมงบนฐานระบบนิเวศนะครับแล้วก็อุดมสมบูรณ์ตามที่เราไปเห็นกันทุกวันนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วม นะครับ เพื่อต่อยอด ให้ทรัพยากรและระบบนิเวศของเราและสิ่งแวดล้อมณ ท้องถิ่นที่เราอยู่ ให้ ดีและเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นถ้าเรายังมีความดีอยู่บ้าง ก็จงทำ ในสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับชุมชนเนาะ
ปรบมือ
มีนะ มีความดีไหมเราอ่ะมีนะ ลุงแก่ๆแล้วคิดอย่างลุงยังมีเลยเนี่ยความดีอยู่บ้างเราก็ทำที่เรามีเนาะ
โอเค ไปลงมือทำต่อ นี่อ่ะโต้ไปยกนู้นมา โต้ไปยกอีก
ตรงนี้จะเป็นเขา
เอาเก็บ เอา โอ้ย อ่ะปามาพี่ หลับไปหลับไป บ่วงสายธนูแล้วกัน ลืมแล้ว
ไหนแต่หัวในหางมันเนี่ย
เงินกวัดไม้เงินแรกกวัดไม้พันกวัดไม้เอา
แล้วมัดเนี่ยมัดตามหางนะเอาออก ทิ้งหางเชือกไว้นะ ทิ้งหางเชือกไปมัดกันนู่น บิดให้คุณครูก่อนบิดให้คุณครูก่อน บิดให้คุณครูก่อน เนี่ย
เงินตะกรุดเบส
ยิ่งดึงยิ่งตึง เอาสามทางรวดเนี่ย เลี้ยวแล้วไปอันนี้ไปมัดกันนู่นนี่เราเลี้ยงไว้ก่อน
เอามาเลี้ยงก่อนอ่ะหลับไปใคร เชือกใครหลับไป จับอันนี้ไว้จับแบบนี้ไว้ปล่อยเชือกก่อน
แม่ เอามาเนี่ย เอาเจอกันแล้ว เอาเชือก
เป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ด
ยันสุดเด็ดไม่เป็นไงครูสวัสดไม้ได้ไหมอะครู
ใช่
สวัสดไม้ได้ไหม
ได้กวัดไม้ก็ได้
โอ้
เหมือนกัน
สบายกู
เหมือนกันเลยเงินกวัดไม้แล้วก็วัดกวัดไม้สองชั้นกวัดไม้อ่ะนี่อ่ะช่องนี้ ช่องนี้ช่องนี้ อ่ะ สองชั้นอ่ะกวัดไม้สองชั้นอ่ะพันออกมาทางนี้ เดี๋ยวค่อยดึง
ไหน
สามอัน
หมดสามอันสามอันครบแล้ว
พูด
ทรัพยากรเนี่ยเกิดง่ายแต่รอดยาก
ฟังลุงเอกอะ
เป็นเพราะอะไรถึงรอดยาก
เพราะอะไร เราตอบไม่รู้ไม่ได้คิดก่อน
คิดก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกไงรอดยากรอดจะมาขยายเป็นแม่พันธุ์จริงๆเนี่ย ถามแล้วทุกคนกินปลาไหม
กินปลา
กินไหมกิน บางตัวมันยังไม่ทัน เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เลยตายก่อนแล้ว
ตายก่อนแล้วเพราะว่าถูกใคร ถูกพวกเรานี่แหละจับมากิน
นั่น มันเกิดง่ายแต่รอดยาก
ไปก่อนเยอะไหม
มีเยอะไหม
น้อย
มีไหม มีเยอะมีน้อย มีน้อยฉะนั้นเราก็ต้องเป็นเยาวชน ที่เพื่อสร้างบ้านปลาให้ฟื้นฟูทรัพยากร
เอาอันใหญ่ๆมาต่อ
และเรียกว่าทำประมงบนฐานระบบนิเวศก็ต้องควบคู่กับป่าชายเลนน้ำเน่าเสีย ขยะมูลฝอยขยะพลาสติกพยาสลายแล้วเป็นไรเอ่ย อย่าขยายไม่ได้เป็นไร
เป็นไรลูก
เบ็ดอะไร เบ็ดเล็กๆอ่ะ ใครรู้บ้าง ใครยอมแพ้ยกมือยอมแพ้ยัง รู้ไหม
รู้ไหม
รู้ไหมถ้า รู้ก็อยากจะไม่บอกถ้าไม่รู้ก็จะบอก
ไม่น่าจะมีคนรู้ลุงเอกครับ
พลาสติกที่ลอยอยู่ตามแม่น้ำลำคลองเราถ้ามันย่อยสลายไปแล้วกลายเป็นเม็ดไมโครพลาสติก เป็นตัวเล็กๆเหมือนไข่ปูอะไรปล่อยกันเห็นไหม ปลาออกมาก็กินเม็ดไมโครพลาสติกไปง่าย กลายเป็นปลาเป็นเชื้อโรค เกิดง่ายแต่จะรอดไปเป็นแม่พันธุ์ที่ยาก งั้นถ้าเรากิน แม่พันธุ์นั้นที่มันกินเม็ดไมโครพลาสติกไปด้วย เชื้ออันนั้นเข้ามาในร่างกายเราไหม เข้าไหม ฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม
อันนั้น
จะเกี่ยวไปเรื่อง น้ำเน่าเสียขยะมูลฝอยสารปนเปื้อนแบตเตอรี่ เราเรียนก็รู้นะทิ้งในที่ ถังขยะที่อันตรายแล้วเราต้องแยกขยะก่อนทิ้งเดี๋ยว
กี่อันแล้ว
โตกี่อันละอันนี้อันที่26อ่ะ
ไปดูอันมานานามา
แล้วก็ให้ทุน โรงเรียนก่อนมาอยู่ก่อนมาขามไหม
ครับ
ให้ทุนเรียนมันอะไรบ้าง
ตรงนี้
มันก็มายืมบ้านปลาจำลองที่ผมทำไม่ไหนเนี่ยเอาไปบรรยาย
ปึ๊บ แล้วเราก็มัดตรงนี้ มัดอีกชั้นหนึ่งก็จบแล้ว เสร็จสิ้น
โอ้ยลองทำไหม
ได้เลยลองทำเนี่ย
ลองทำลองทำใครลองทำอ่ะลองทำ
เชือกที่ลุงเบ็ด เอาโต้ดู เอาไว้ข้างใน ปั๊บ ประกบกัน ใส่ตรงกลางเข้ามา ปึ๊บดึง
หมดยัง
โต้มัดเองตรงกลาง
นี่น้องแล้วค่ะ ไอ้หลอกบนใบ
เอามาอีกเส้นหนึ่ง เอามา
นี่มันมีเชือกเลยเหรอ
มา เอาเชือกมา มัดเอง
ไปหมดเลยโกลาไน ไปเล่นเมืองไทย
ถูกต้องปึ๊บ
ผัดโผ
ไม่ใช่ นี่อันนี้ดู
โอโป
อันนี้อยู่ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็เข้าไปข้างใน ประกบกันใส่เข้ามา เอาเชือกใส่เข้ามา
เราจะจับ
ยัง
ไป
พานักเรียนทหารเรือไป เป็นจิตอาสา
ใส่หมวกกันดา ใส่หมวกดีๆลูก ฮึบ ครับวันนี้เยาวชนจิตอาสา 904 โรงเรียนบ้านคลองมะขามนะครับก็จะ ไปร่วมกันวางสังปลาที่ หน้าป่าชายเลนนะครับของ บ้านคลองสนของเรานะครับบ้านคลองมะขามที่เป็นการสร้าง บ้านปลานะครับอนุรักษ์บ้านปลานะครับสร้างพื้นที่ ให้กับชุมชนนะครับได้มีแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำขนาดเล็กนะครับให้มี ปลาใหญ่มากินปลาเล็กนะครับเราก็สามารถจับปลาใหญ่เพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับคนในชุมชนได้ครับวันนี้ก็มีเด็กๆของเราเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมร่วมกับชุมชนร่วมกับลุงเอกของเราในวันนี้นะครับ
ครับผมก็ศรวุฒิขาวคมแล้วเรียกก็เล่นว่าลุงเอกนะครับก็เป็น นำทีมจิตอาสา ของนักเรียนเราเยาวชนคนรุ่นจิ๋วนะครับ สร้างบ้านปลาเพื่อให้เป็นแหล่งหลบภัยขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำ ให้สัตว์น้ำนี่มาอยู่อาศัยและขยายพันธุ์ สร้างความสมดุลในท้องทะเลและทำให้ทรัพยากรเนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์หลากหลายเช่นกุ้งหอยปูปลาทุกชนิดนะครับทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่ม และเมื่อพ่อแม่นักเรียนมีรายได้เพิ่มนักเรียนก็มี สตางค์ไปโรงเรียน ได้อย่างสะดวกนะครับที่โดยไม่ขัดข้องเรื่องการเงินนะครับฉะนั้นเราก็นำทีมเยาวชนรุ่นจิ๋ว เพื่อเป็นอนาคตรุ่นต่อไปนะครับ นี่เราจะไปกันแล้วครับ ไปทำอะไร ถึงจะมีความ สมดุลในเรื่องอาหารเราต้องสร้างทรัพยากร อันนี้คือการ ทำ สังเชือก หรือเรียกว่าบ้านปลานะครับเราทำกับทางจาก หรือทางมะพร้าวนะครับ เราก็ใช้เชือกเป็นตัวหลักแล้วลูกทุ่น เอามามัดไว้เพื่อให้มันทำเชือกตัวหลักให้มันตั้งขึ้นแล้วใส่ซางจากก็ทำมะพร้าวไป ประมาณ5 ทาง หรือ7 ทางนะครับ เพื่อให้เป็นร่มเงา บางกระแสน้ำและก็แสงแดดสัตว์น้ำเล็กๆก็จะมาอาศัย อยู่ใต้ร่มเงาอันนั้นหรือกระแสน้ำนั้นนะครับทำให้ทรัพยากร ไว้อ่อนเนี่ยจะมาอาศัยเป็นจำนวนมาก ภายใน3วันเนี่ย จากน้ำระดับน้ำ7เมตรเนี่ยจะมีสัตว์น้ำมาอาศัยโดยประมาณ4เมตรนะครับภายใน3วันนั้นพอมีสัตว์น้ำเล็กๆมาอาศัยเยอะ ปลาใหญ่ที่กินปลาเล็กก็เป็นห่วงโซ่อาหารเขาก็จะมา เป็น หาอาหารในสถานที่บ้านปลาแห่งนี้ฉะนั้นทรัพยากรหลากหลายก็จะมาลุมกินโต๊ะก็อยู่ตรงนี้เป็นแหล่งหลบภัยทั้งขยายพันธุ์สัตว์น้ำและแหล่งหาอาหารสำหรับปลาใหญ่มีทั้งหอยทั้งกุ้ง ปลาปูที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะครับทำให้เขาขยายพันธุ์ได้เยอะ เพราะเรือประมงไม่สามารถจะมาทำการประมงได้เพราะมันเป็น ทุ่งทุนลูกเต๋าทำให้ติดเครื่องมือทำการประมงเขาฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นแหล่งอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรอย่างดีนี้เราก็ได้ทำการวิจัยร่วมกับ ศูนย์วิจัยประมงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าแซฟเด็ก ก็เป็นการันตีในเรื่องการยืนยัน ทำบ้านปลาว่าได้ผลจริงนะครับ นี้เราก็จะซ่อมไป10ชุดนะครับผม อันนี้ก็เป็นการเสร็จไป1ขั้นตอนเดี๋ยวจะไปเอาตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับ วางไกลๆได้ไหมไกลๆหน่อย
หลังจาก เด็กเยาวชนจิตอาสานะครับ 904 พระราชทานนะครับ ได้ออกทะเลนะครับ ไปดูการปล่อยซังบ้านปลานะครับ ก็หลังจากกลับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับลุงเอกป่าชุมชนนะครับ ที่ได้พาเด็กๆมาทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆในชุมชนของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับกับผมก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนที่นำเด็ก
ขอบคุณลุงเอก
เยาวชน คนรุ่นใหม่ สร้างบ้านปลาเพื่อแหล่งหลบภัยขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำนะครับหรือ ทรัพยากรให้อุดมสมบูรณ์เช่นกุ้งหอยปูปลานะครับ เยาวชนรุ่นนี้ก็จะเป็นเยาวชนที่สานต่อจากลุงไปเพราะลุงก็ อะไรเรียกว่าไม้ แก่แล้วนะครับใบเหลืองแล้วอันนี้เป็นไม้รุ่นใหม่ใบรังเขียว พร้อมที่จะ สร้างสิ่งดีๆให้กับชุมชนเราต่อไปอย่างเช่นยกตัวอย่าง เรื่องขยะมูลฝอยหรือปลูกป่าชายเลนน้ำเน่าเสีย หรือการคัดแยกขยะ ก่อนทิ้งให้เป็นระเบียบ นะครับเราก็จะทำกันต่อเนื่องไปเรื่อยมีกิจกรรมต่อเนื่อง คอยติดตามตอนต่อไปนะครับวันที่29วันที่7มีนาแล้วก็วันที่17มีนา ก็จะมีรายการอื่นๆอีกหลายๆโครงการที่จะมาทำร่วมกันนักเรียนของเรานะครับขอบคุณโรงเรียนครูโรงเรียนบ้านของมะขามทุกท่านนะครับขอขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบาย โอเค